นะครับฉะนั้นจากการสังเกตการง่ายๆแบบนี้เองเนี่ยก็เกิดเป็นรูปแบบของการให้บริการได้เช่นเดียวกัน หลังจากนั้นเขาก็ยังไม่จบสิ้นกระบวนการนะครับคิดต่อว่าแล้วถ้าเกิดเข็นของไปแล้วต่อเช็คบิลเรียบร้อยแล้วเองเนี่ย จะเอาของกลับไปเนี่ย ของมันก็หนักนะเพราะฉะนั้นสังเกตวิธีการซื้อของผู้ใหญ่จึงเป็นยังไงครับซื้อซองเล็กซื้อถุงเล็กซื้อของที่ไม่มีน้ำหนักมากเพราะฉะนั้นถ้าจะเป็นสินค้าอะไรก็ตามก็ต้องปรับไซส์ให้เหมาะกับการซื้อแต่ละครั้งด้วยแต่หลังจากนั้นในฐานะนักการค้าเราก็ไม่อยากจะคาดหวังให้คนซื้อทีละเล็กทีละน้อยใช่ไหมครับก็อยากจะให้คนซื้อทีเดียวมากๆเพื่อที่จะได้รายได้ที่เพิ่มขึ้นเขาก็เลยต้องออกแบบกระบวนการต่อครับออกแบบอย่างไรต่อก็ออกแบบด้วยการว่าถ้าซื้อของเสร็จแล้วนี่ไม่ต้องกังวลครับถ้าเป็นลูกค้าของเราเป็นประจำได้ขนาดนี้แสดงว่าเป็นสมาชิกแน่ๆและลูกค้าที่เป็นสมาชิกของเราที่มาประจำแบบนี้นอกจากได้รับการดูแลใกล้ชิดแล้วก็จะมีการบริการส่งสินค้าเข้าไปถึงบ้านให้ด้วยแปลว่าสามารถมาเปล่าๆได้ซื้อของเสร็จปุ๊บจ่ายเงินเสร็จปุ๊บไม่ต้องกังวลเรื่องที่เหลือแล้วครับธุรกิจนี้ก็จะให้บริการจนถึงที่ นั่นคือสิ่งที่ผมคิดว่าพวกเราลองคิดตามดูครับ เกิดจากการที่สังเกตล้วนๆว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นมาเราจะเข้าไปคว้าโอกาสนั้นได้อย่างไรเราจะเข้าไปจุดการเปลี่ยนแปลงนั้นให้เป็นโอกาสทางธุรกิจได้อย่างไร ผ่านกระบวนการคิด ผ่านกระบวนการสังเกตแล้วเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมสั้นๆใน session ในวันนี้นะครับว่าเรามาถอดความรู้กันครับผมเชื่อว่าการฟัง OKMD อุตสาหจัด session ดีๆแบบนี้เรามีโอกาสได้เจอกันสั้นๆอยากจะให้ฝึกถอดความรู้กันไปครับเพราะว่าการฝึกถอดความรู้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่าสามารถไปหยิบใช้ได้จริงในเชิงธุรกิจเลยหลังจากฟังสั้นๆแล้วเปลี่ยนประกายความคิดอย่างไรไปสู่รูปแบบของเราได้และเป็นความคิดที่เราเลียนแบบและทำซ้ำได้อย่ากังวลเรื่องการเลียนแบบและทำซ้ำนะครับผมกลับเชียร์ด้วยซ้ำไปครับด้วยความที่ผมดูแล SME ทีมงานของผม ISMED ทุกคนเราต้องดูแล SME ตั้งแต่ รายย่อยเลยจนเป็นชุมชนจนเป็น OTOP จนเป็น SME จนเข้าระดับเข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมีความแตกต่างไม่เหมือนกันผมคิดว่าโลกที่เปลี่ยนแปลงไปเร็วขนาดนี้เองเนี่ยหลายๆคนมีงบประมาณ R&D หลายๆคนมีงบประมาณพัฒนาสินค้าแต่ SME ที่ยังไม่มีงบประมาณขนาดนั้นอย่ากังวลครับหาข้อมูลมากๆแล้วก็ค่อยๆพัฒนาสินค้าให้ได้แล้วก็ถ้าเลียนแบบได้แต่อย่าเลียนแบบแบบลอกแบบใช่ไหมครับถ้าเลียนแบบลอกแบบคือทำมาเป๊ะๆยังไงเราก็แพ้เนาะงั้นถ้าจะเลียนแบบก็คือว่าเลียนแบบความคิดแล้วไปประยุกต์ใช้บวกเข้าไปอีกหนึ่งเรื่องที่โดดเด่นขึ้นและแตกต่างขึ้นนั่นเป็นวิธีการที่ผมพยายามจะนำเสนอให้ SME สามารถเดินหน้าได้เร็วขึ้นและเป็นการเลียนแบบที่เกิดการเพิ่มมูลค่าเพิ่มจากความแตกต่างที่แต่ละคนมีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ขออนุญาตเปิดคลิปทิชชู่ครับ เรากำลังมีเตรียมเป็นคลิปมาให้ดูนะครับเราสังเกตไปด้วยกันแล้วเราจะลอง
ป้าขอทิชชู่ห่อหนึ่งครับ
5 บาท
5 บาท
1,000ทอนเท่าไหร่นะ
995ครับ โทษทีนะครับผมช่วยนะฮะ
ไม่ออก
995ครับมา
เท่าไหร่นะ
995 บาทครับ
995
980
8
ไม่ต้องนะครับมาไม่เอาทิชชู่แล้วครับ ผมเปลี่ยนเป็น กางเกงในครับ
ยุคนี้ต้องเร็วนะครับ ใช้บัตรเงินสด Smart Purse ดีกว่า
ขอบคุณครับเรามาถอดรหัสความคิดกัน คลิปนี้ ใครผิดครับ อาม่าผิดป่ะครับ อาม่าไม่ผิดนะโหเสียงดังจังเลยอะ แล้วถ้าเกิดอาม่าเป็นเจ้าของร้านนี่เองล่ะครับอาม่าผิดหรือยังครับ เริ่มผิดนิดนึงแล้วใช่ไหมครับผิดตรงไหนครับถ้าอาม่าเป็นเจ้าของร้านเองอาม่าเริ่มผิดตรงไหนครับ ไม่ได้ฝึกซ้อมอุตส่าห์ไปลงทุนซื้อเทคโนโลยีมาใช่ไหมถ้าเกิดอาม่าไม่ได้เป็นเจ้าของแล้วลูกหลานเป็นเจ้าของลูกเจ้าของลูกหลานเนี่ยผิดเต็มๆเลยนะ เอาอาม่ามาทำงานในสิ่งที่อาม่าไม่ควรจะถนัดเลยอะ ต่อให้ฝึกซ้อมแค่ไหนก็ตามความรวดเร็วก็ไม่เกิดเพราะว่าปุ่มต่างๆก็ย่อยยิบใช่ไหมครับนั้นไม่ได้ใช้ คนที่เหมาะสมอย่างดีแต่ถ้าเกิดอาม่าเป็นเจ้าของเองอาม่ามีวิสัยทัศน์ครับ อาม่ารู้ว่าการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วแต่ไปลงทุนเทคโนโลยีมาแต่มีผิดพลาดนิดนึงคือต้องฝึกซ้อมต้องเข้าใจและที่สำคัญคืองานทุกงานไม่จำเป็นต้องทำเองใช่ไหมครับอาจจะใช้คนอื่นฝึกหัดคนอื่นให้มาเป็นมุมมิติต่างในการคิดได้เองเนี่ยก็จะเกิดการพัฒนาอย่างคลิปเนี่ยผมไม่ได้โฆษณาสินค้าใครนะครับแล้วผมก็ยกตั้งใจเอาโฆษณามาให้พวกเราได้ดูกันเพราะว่าผมเชื่อจริงๆว่าการเรียนรู้จากท้องถนนเนี่ยแม้กระทั่งเราดูทีวีก็เกิดการเรียนรู้ได้เราเดินห้างช้อปปิ้งหรือวันนี้เรามาเจอกันก็เกิดการเรียนรู้ได้เป็นการถอดรหัสความคิดจากสิ่งที่เราเห็นในวิถีชีวิตปกติของเราแล้วเราจะมาประยุกต์ใช้อย่างไรถ้าเราเป็นเจ้าของธุรกิจนี้ ถ้าเราเป็นเจ้าของธุรกิจนี้ครับเราก็คงจะค่อยๆคิดอันนี้ไม่ต้องตอบผมแล้วนะครับแต่ให้โยนกลับไปครับว่าถ้านี่คือธุรกิจของเราเองเราจะปรับปรุงแก้ไขอะไรยังไงบ้างผมเชื่อว่าก็คงมีหลายคนก็เริ่มคิดออกว่าคงต้องมีพัฒนาบุคลากรใช่ไหมครับคงจะต้องมีการ นอกจากพัฒนาบุคลากรแล้วจะต้องมีการ training เรื่องเทคโนโลยีใช่ไหมครับและอาจจะต้องมีกระบวนการจัดวางสินค้าที่ลูกค้าต้องการอะไรต่างๆนานา คราวนี้เราคิดกลับครับเกิดผู้ชายคนนี้เป็นคนขายของแทนแต่ไม่ได้ปวดแล้วนะครับ ไม่ได้ปวดเข้าห้องน้ำนะครับแต่เปลี่ยนสลับกันครับอาม่าเป็นลูกค้าแทนครับ และอาม่าเดินมานะครับ มาเป็นลูกค้าแทนแล้วเราเป็นผู้ชายหนุ่มคนนี้ที่มีหน้าที่จะต้องดูแลผู้สูงอายุ ผมเชื่อว่าคลิปก็จะเปลี่ยนไปอีกด้านหนึ่งเลยใช่ไหมครับวิธีการสื่อสารวิธีการดูแลวิธีการใส่ใจก็จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นได้ชัดเพราะว่าเราทราบกันดีครับว่าพวกเราเป็นนักธุรกิจพวกเราเป็นอยู่ในสายมืออาชีพ keyword ที่เราถูกสอนมาตั้งแต่ตำราเรียนจนถึงปัจจุบันที่เรารู้กันดีว่าต้องทำให้ลูกค้าเกิดความพึงพอใจ แต่อาม่าถ้าเป็นลูกค้าขึ้นมาเมื่อไหร่ การวัดได้ซึ่งความพึงพอใจจะยากมากพอสมควร เพราะว่า ถ้าเป็นคลิปสักครู่นี้อาม่าเดินมาคนเดียวเองเนี่ยแล้วเรามองว่าอาม่าเป็นลูกค้าเรา ผมเชื่อว่าเราต้องคิดให้ได้เหมือนกับผู้ประกอบการห้างสรรพสินค้ารายที่ผมเล่าที่ญี่ปุ่นนั่นนะครับ ต้องออกแบบกระบวนการให้ได้ว่าถ้ามีลูกค้าแบบนี้มาจะต้องทำอะไรอย่างไรบ้าง 1 2 3 4 5 เป็นอย่างไร นั่นคือวิธีการคิดวิธีการออกแบบจากสิ่งที่เราเห็น มีอีกหลาย ๆ สินค้าที่ผมเจอนะครับ จริง ๆ เคสแบบนี้ทางญี่ปุ่นเขาจะมีมากมาย ผมก็ด้วยความที่ดูก็ออกว่าเป็นซูโม่เนอะก็คืออยู่ญี่ปุ่นจนจากผอมๆกลายเป็นอ้วนๆเนี่ยครับก็เป็นซูโม่แล้วเราก็เรียนรู้สิ่งต่างๆ มากมายที่เห็นผ่านกระบวนการคิด แล้วพอเรายิ่งไปมากๆมีอยู่จังหวะหนึ่งครับ ผมจำได้ว่าเศรษฐกิจญี่ปุ่น ตอนที่ผมเรียนหนังสืออยู่เนี่ยญี่ปุ่นเศรษฐกิจเขายังดีอยู่ครับ แต่ฟองสบู่ญี่ปุ่นแตกปีไหนนะครับ 1991 นะ เราจำได้ว่าตอนนั้นเองเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยเขาติดประกาศเลยนะ คือทั้งทีวีทั้ง ในรถเมล์ในรถไฟเขาจะติดป้ายหมดเลยว่าในปีหน้าหรือเร็วๆนี้ประเทศเขาจะเปลี่ยนเป็นประเทศนำเข้าแล้วนะ ผู้ประกอบการทุกคนผู้บริโภคทุกคนต้องเตรียมตัวนะ เพราะว่าเขาจะมีการปรับค่าเงินของเขานะ แล้วก็เริ่มเกิดพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไป หลังจากนั้นไปผมก็เรียนจบก็กลับมาฉะนั้นทุกปีเนี่ยผมก็มีภารกิจจะต้องกลับไปญี่ปุ่นอย่างน้อยหนึ่งครั้ง เหตุผลที่ผมต้องกลับไปอย่างน้อยหนึ่งครั้งเพราะว่า ตอนที่เราอยู่ญี่ปุ่นเราเป็นเด็กนะแล้วผมก็มีผู้มีพระคุณผมหลาย ๆ คน เขาก็เป็นคนที่ดูแลเรา ถึงแม้ไม่ได้เป็นญาติพี่น้องแต่เขาก็ดูแลเราในฐานะตอนเด็ก ๆ เราหน้าตาดี เอ้ยไม่ใช่ตอนเด็ก ๆ เราเป็นเด็กสุภาพ เขาก็คอยเราไป เขาก็จะดูแลผมนั้นผมก็มีภารกิจหนึ่งอย่างว่าทุกครั้งที่ผมไปญี่ปุ่นเนี่ยผมต้องไปเยี่ยม ผู้ใหญ่ท่านนี้ให้ได้ ระหว่างไปเยี่ยมผู้ใหญ่ท่านนี้เองเนี่ยแล้วเขาก็พาผมไปนู่นไปนั่นไปนี่ใช่ไหมครับพาไปทานข้าว ผมก็สังเกตของอายุที่เพิ่มขึ้นผมไปกับผู้ใหญ่ท่านนั้นเป็นประมาณ 10 ปีจนถึงปีที่ 15 ท่านก็เสียชีวิตไปนะครับ ผมก็เห็นผ่านวิธีการเปลี่ยนแปลงของผู้ใหญ่ท่านนั้น จากพฤติกรรมที่เขาเดินพาผมไปช้อปปิ้งและกินอาหารด้วย นั้นสิ่งต่างๆ เหล่านี้มันอยู่ใกล้ตัวเราจริง ๆ มันสิ่งที่อยู่ที่บอกพวกเราว่าถ้าเราตามไม่ทันต่อการเปลี่ยนแปลง แล้วเราพลิกธุรกิจไม่ทัน เราก็จะโดนคนอื่นคว้าไป ทุกท่านทราบดีว่า AEC กำลังจะเกิด AEC ที่เกิดขึ้นมาต่อให้เราอยู่เฉยๆเราแย่แน่ใช่ไหมครับ แต่ถามว่าเราจะทำอะไรดีล่ะ มีคำถามมากมายเกิดจาก SME มาถามบอกว่าพี่เสือผมชื่อเล่นชื่อเสือนะครับ พี่เสือ AEC จะเปิดเนี่ยทำไงดีอ่ะพอเสือ AEC เกิดทำไงดีเนี่ย ทำธุรกิจใหม่เลยดีไหม หรือว่าจะปรับยังไงดี ผมเชื่อว่าทุกคนจะมีคำถามลักษณะแบบนี้ใกล้ๆกัน ผมเชื่อแบบนี้ครับ ผมเชื่อว่าในวันนี้ทุกคนที่มาในห้องนี้คือสนใจธุรกิจที่ตอบโจทย์สังคมผู้สูงอายุ นั้นถ้าเรามีคำถามให้กับตัวเองที่ชัด ที่ใช่เมื่อไหร่ แนวทางในการออกแบบจะใกล้ขึ้นจะใกล้เคียงขึ้นนั้นผมขอทำอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ เพื่อให้รู้ว่าไอ้กระบวนการออกแบบนั่นเองเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง บางครั้งเองเราอาจจะ ดูเหมือนรู้อะเราก็เรียนมามากมายนะเราต้องตั้งเป้าหมายให้เป็นนะตั้งเป้าหมายเสร็จแล้วจะต้องออกแบบกระบวนการจะต้องมี action จะต้องมีนั่นมีนี่เราเรียนรู้มาแต่บางครั้งเราลืมทำครับเดี๋ยวเราเลยมาทำด้วยกันสั้นๆครับขออนุญาตทุกท่านไปกับผมนะครับมือขวาชู3นิ้วครับ ชี้กลางนางนะครับมือซ้ายโป้งกับก้อยนะครับ เมื่อได้ยินสัญญาณผมพูดว่าเปลี่ยนให้สลับข้างนะครับ พร้อมนะครับทุกท่านครับเปลี่ยน เปลี่ยน อย่าเพิ่งยอมแพ้ครับเปลี่ยน โอ้โหพี่ I love you เลยเหรอข้างหลัง เปลี่ยน อีกครั้งหนึ่งครับครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายผมสัญญาว่าทุกคนจะทำได้ครับเราทราบใช่ไหมครับว่ามือที่เป็นแบบนี้เนี่ยผลลัพธ์ที่เราต้องการคือแบบนี้ใช่ไหมครับเราทราบใช่ไหมครับว่าถ้ามือแบบนี้ผลลัพธ์เราต้องการคือแบบนี้ใช่ไหมครับเรารู้ผลลัพธ์ยิ่งชัด เราก็ต้องเริ่มเหมือนตอนนี้เราเห็นแล้วผลลัพธ์เราจะเป็นไงผมอนุญาตให้ทุกคนซ้อมสักครั้งหนึ่งได้ไหมครับเราทำซ้อมทีละมือดูจะง่ายมากเลยซ้อมทีละมือจะง่ายมากเลย พอทำพร้อมกันมันจะเริ่มยากนะ ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายเนื่องจากเป็นครั้งแรกที่เราทำด้วยกันครับอาจจะยากนิดหนึ่งงั้นขอพวกเราใส่อีกหนึ่งความสำคัญครับ ขอให้มีสติมีสมาธิอยู่กับตัวเองครับ พุ่งไปที่เป้าหมายครับ เราต้องการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เพราะเรารู้ว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะนำความสำเร็จมาสู่เรามีตลาดที่รอเราอยู่เรารู้ว่าผลลัพธ์สุดท้ายเป็นยังไงอยู่ที่เราเท่านั้นที่จะทำได้ด้วย2มือกับ1ความมุ่งมั่นของตัวเราเองครับ พร้อมนะครับ เปลี่ยน โอเคขอเอามือลงครับขอบคุณมากครับข้างหลังมีอย่างนี้ด้วยอ่ะมีแบบว่ายอมแพ้นะครับอันนี้เราลองที่ดู คือใครทำไม่ได้ อย่าตกใจนะครับการทำไม่ได้คือเรื่องปกติครับ แต่ถ้าเกิดการทำไม่ได้ในวันนี้แล้วรู้ว่าสิ่งนี้ที่เราทำไม่ได้เนี่ยเราสาตั้งเป้าหมายไว้เรามีเป้าหมายชัดเจนมากเลยเราทำไม่ได้ในวันนี้ไม่ต้องตกใจครับแต่ต้องตกใจว่าถ้าหลังจากนี้ไปเป้าหมายนั้นเป้าหมายที่ชัดเจนที่ตัวเองอยากจะได้แต่ผ่านไป3ปี5ปีแล้วยังไม่ถึงสักทีเพราะเราไม่ตั้งใจจริงไม่มุ่งมั่นพอวันนั้นค่อยตกใจครับวันนี้ทำไม่ได้แบบนี้ฉับพลันแบบนี้ไม่มีใครทำได้หรอกครับบางคนอาจจะมีเป็นพรสวรรค์นั้นอีกกรณีหนึ่งซึ่งมีน้อยมากนั้นคนทั่วไปจะทำไม่ได้จึงไม่เป็นเรื่องแปลกครับ เล่าตรงนี้เพื่อให้เห็นกระบวนการครับ ถ้าเรารู้ว่าโลกกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปผู้สูงอายุกำลังจะปรับขึ้นมาเราก็เห็นรูปแบบธุรกิจเดี๋ยวในช่วงหลังจากเบรกก็จะมีทีมิกซ์มาให้ฟังด้วยนะครับเราก็จะเห็นว่าเราเริ่มเรียนรู้แล้วแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องทำไมครับต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนและเห็นภาพให้ได้ว่านั่นคือสิ่งที่เราจะไปให้ถึงให้ได้ สำหรับหลายคนที่มาเพื่อหาข้อมูลและยังไม่รู้ว่าจะไป direction ไหนดี จะใช้สินค้าหรือบริการอะไรเพื่อตอบสนองผู้สูงอายุได้ดี ผมเชื่อว่าเก็บ input นั้นไว้แล้วลองไปประยุกต์ใช้ สินค้าที่มีบทบาทจะมีกับผู้สูงอายุได้มาก ผมอยากให้ดูอีกหนึ่งคลิปครับ แต่ต้องขอโทษด้วยว่าคลิปนี้เป็นคลิปญี่ปุ่นนะครับ ผมได้มาเมื่อตอนครั้งที่แล้วผมจัดกิจกรรมของผมไว้ แล้วผมได้คลิปนี้มาจากอาจารย์ที่ผมเชิญมาพูด แล้วผมชอบคลิปนี้มากเพราะว่า เป็นคลิปที่ยาวนิดนึงนะครับ แต่คลิปนี้เนี่ยเราจะได้เห็นพฤติกรรมของผู้สูงอายุ จะได้เห็นตัวอย่างที่ดีมาก แล้วเรามาถอดรหัสความรู้กันครับ ขอเชิญคลิปที่ 2 ครับ
おいっぱいの人がいて。
5、6、7、8、2、3、4、大丈夫。あ、大丈夫です。はい。
サンマの秋。読書の秋。食欲の秋。
เป็นตัวอย่างของหนึ่งธุรกิจที่เขาเป็นธุรกิจอะไรครับเราพอมองออกใช่ไหมครับ เป็นธุรกิจดูแลผู้สูงอายุใช่ไหมครับเหมือนกับ ตอนเช้ามารับแล้วก็มาอยู่ด้วยกันมีกิจกรรมนั่นนี่การดูแลไปเสร็จแล้วตอนเย็นกลับมาส่งตอนที่ดูครั้งแรกครับตอนที่ผมดูครั้งแรกเนี่ยสิ่งที่ผมคิด หลังจากดูคลิปนี้ครั้งแรก ผมรู้สึกว่า คุณปู่คุณย่าอากงอาม่าเหมือนลูกผมตอนเล็กๆครับ ผมคิดอย่างนั้นจริงๆว่าหลายๆกิจกรรมตั้งแต่ป้อนอาหารตั้งแต่เล่นของเล่น การดูแลให้ร้องเพลงให้ตบมือเหมือนกับลูกเราลูกผมเล็กนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็โตแล้วสมควรเป็นลิงแล้วครับ แต่ผมรู้สึกตอนที่ดูครั้งแรกเนี่ยผมเห็นอากงอาม่าผมเห็นคุณปู่คุณย่ามีกิจกรรมมีพฤติกรรมมีความหลายๆอย่างที่คล้ายกับลูกของผมตอนเล็กๆลูกของพวกเราตอนเล็กๆเราก็เคยได้ยินเหมือนกันใช่ไหมครับว่าเมื่อเราสูงอายุมากขึ้นเรื่อยๆวันหนึ่งเราจะกลับมา เป็นเด็กใหม่นะครับนั่นคือสิ่งที่เรารู้สิ่งที่เราเข้าใจจากคลิปนี้เองเนี่ยใช้เวลาสั้นๆไม่กี่นาทีนั่นเองแต่ถ้าเกิดเราจะถอดรหัสความคิดเราจะเห็นได้หลายประเด็นมากเลยที่เราจะสามารถคลอดธุรกิจที่เป็น ผู้สูงอายุเพื่อดูแลผู้สูงอายุเพื่อใส่ใจเพื่อเป็นของใช้ให้กับผู้สูงอายุได้เริ่มต้นจากตอนที่มีรถมารับครับอาม่าคนแรกที่เดินขึ้นรถอาม่ามีอุปกรณ์ติดตัวอยู่2อย่างดูไวๆคงจะตามไม่ทันนะครับพอดีผมดูมาหลายรอบแล้วผมก็รู้สึกว่าผมก็เห็นตั้งแต่มิติแรกเลยอาม่ามีไม้เท้ากับมีเป้ครับ เราก็ต้องคิดต่อถ้าอาม่ามีไม้เท้าเพื่อพยุงครับแต่อาม่าคนที่2นะครับเป็นรถเข็นขึ้นรถเลยแปลว่ารถที่มารับอาม่าก็จะต้องมีรูปแบบของการให้บริการจากหลังรถใช่ไหมครับ แต่เอากลับมาอาม่าคนแรกก่อนนะครับ มีเป้มาในเป้ควรจะมีอะไรบ้างครับ นั่นคือสิ่งที่เรา เป็นธุรกิจได้ยกตัวอย่างเช่นผ้าอ้อม ยกตัวอย่างเช่น ยา หรือ อะไรบางอย่างที่เป็นของใช้ส่วนตัวของอาม่าใช่ไหมครับนั่นก็คือสิ่งที่เราเริ่มคิดเริ่มออกแบบแล้วครับหลังจากนั้นไม้เท้าก็ถูกให้คน ผู้ช่วยที่ติดตามมาจะมี2คนเดินตามมาและอาม่าคนที่2ใช้รถเข็นไป2อาม่า2ท่านคนแรกใช้ไม้เท้าขึ้นรถเองได้กับอาม่าคนที่2ที่นั่งรถเข็นขึ้นรถเองได้ก็เป็น2กลุ่มเป้าหมายที่แตกต่างครับถ้าเราอยู่ในธุรกิจดูแลผู้สูงอายุเราก็เห็นกลุ่มมีลูกค้า2กลุ่มแล้วครับกลุ่มหนึ่งคือยังดูแลตัวเองได้ยังพึ่งพาตัวเองได้ระดับที่แข็งแรงพอแต่กลุ่มที่2ดูแลตัวเองได้แต่ยังพึ่งพาตัวเองได้น้อยกว่านิดนึงฉะนั้นเราก็ต้องออกแบบการบริการที่แตกต่างกันไปหลังจากนั้นก็มีกิจกรรมอะไรอีกครับก็มีอาหารใช่ไหมครับมีอาหารนั่นก็คือเมนูต่างๆละถ้าเราเป็นสถานประกอบการแบบนี้เราก็ต้องใช้อย่างที่กี้สักพักที่ผมบอกครับว่าเป็น care food ใช่ไหมครับเราก็ต้องเริ่มออกแบบแล้วครับว่าสารอาหารที่มันมีครบถ้วนแล้วก็ให้ทานอาหารแบบอย่างไรมีเขาบอกกันแบบนี้ครับว่าถ้าเป็นอาหารที่กลืนง่ายไปเลยเพราะบางครั้งเราจะกังวลไงครับเราจะห่วงใยว่าให้ทานของที่คล่องคอไปเลยให้ เรียกว่าถ้าซดได้ซดถ้ากลืนได้กลืนจะดีที่สุดแต่มีงานวิจัยเขาบอกว่าถ้าเป็นแบบนั้นไปนานๆนะครับอากงอาม่าหรือผู้สูงอายุเนี่ยนะครับทานของแล้วกลืนไปเลยเองเนี่ยวันหนึ่งจะหมดความต้องการอยากอาหาร แต่ว่าเหมือนกับไม่ได้ใช้ลิ้นไม่ได้ใช้ปากเคี้ยวไม่ได้ใช้เหงือกบทนี้วันหนึ่งจะไม่อยากอาหารพอไม่อยากอาหารแล้วเป็นไงครับ สุขภาพก็จะ ถดถอยครับผมเพราะฉะนั้นในการออกแบบเรื่องแม้กระทั่งเมนูอาหารก็ต้องคำนึงถึง element เล็กๆแบบนี้ด้วยแต่ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งเล็กที่สำคัญมากเพราะนั่นคือทำให้มีเมนูที่หลากหลายแล้วพอที่เมนูอาหารเสร็จปุ๊บก็จะเห็นว่ามีอาม่าบางคนที่แข็งแรงและช่วยเหลือตัวเองได้ อาม่าก็ไปช่วยงานเขาด้วย ยกถาดมาดูแลเขา นี่คือจิตวิญญาณที่ผมเห็นในคนญี่ปุ่นมาก และผมก็เห็นอยู่ในคนไทยในปัจจุบันมาก เห็นอยู่ในคนปัจจุบันที่เป็น world citizen เป็นคนของโลกใบนี้ global citizen มาก ก็คือว่าเรารู้ว่าโลกปัจจุบันนี้เราต้องอยู่ด้วยการแบ่งปันใช่ไหมครับ เราไม่ใช่อยู่แค่ดูแลตัวเราคนเดียวเท่านั้น เราแล้วแต่มีหน้าที่ที่จะดูแลผู้อื่นด้วยฉะนั้นก็จะมีกระบวนการที่ผมเชื่อว่ายิ่งเห็นมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อโลกมีการเปลี่ยนแปลงยิ่งเร็ว ยิ่งมีการแข่งขัน ยิ่งมีภัยพิบัติเราจะยิ่งเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาและมีความสวยงามก็คือคนมีความตั้งใจที่จะแบ่งปันมากขึ้นนะครับ